โอเคนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมาเจอกันกับผมนะครับคนเดิมเหมือนเดิมนะครับ มาเจอกันนะครับในช่องชีวิตติดหวยนะครับของเรานั่นเองนะครับเพราะสำหรับวันนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับ วันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่ 9 นะครับ วันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะครับหวยฮานอยนะครับวันที่ 9 นะครับ เรามาดูนะครับมาดูผลนะครับของเมื่อวานกันก่อนนะครับ ก็เมื่อวานนะครับตามที่ให้ไปนะครับจะมี 2 สูตรนะครับสูตรเก่าและสูตรใหม่นะครับของเรานะครับ โอเคนะครับผลเมื่อวานนะครับ ผลเมื่อวานนะครับออก 593 นะครับ 593 นะครับ 75 นะครับ 593 75 นะครับ ก็ เราได้เด่น 4 และเด่น 3 นะครับสำหรับสูตรเก่านะครับเด่น 6 และเด่น 7 นะครับก็ใครยังไม่ได้รับชมคลิปเก่านะครับก็อาจจะงงก็กดเข้าไปดูคลิปเก่ากันได้นะครับ ก็ตามที่ให้นะว่ามันหลุดนะครับตามที่ว่ามันหลุดมา 2 วันนะครับ เราก็จะปรับให้นะครับ ก็เอาให้ดูเลยนะครับว่ามี 2 ทางนะครับ ก็คือสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับ ก็ เลือกเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็เข้าไปที่เด่น เลข 3 นะครับ 3 บนนะครับ ก็โอเคนะครับ ยินดีสำหรับคนที่ได้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ กดทั้งหมดนะครับ จะได้คลิปจะได้เด้งนะครับ จะได้แจ้งเตือนนะครับ ให้เห็นกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเอาสูตรเก่าให้ดูด้วยนะครับ ว่าได้ตัวไหนนะครับฮานอยนะครับ เหมือนเดิมนะครับฮานอย เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะลงคลิปหวยลาวนะครับ วันนี้มี2หวยเหมือนเดิมนะครับ ฮานอยนะครับวันที่ 9 นะครับ 9 เดือน 3 นะครับ 65 มาดูกันมารับชมนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ ก็ไอฮานอยนี้นะครับ ก็จะมีทุกวันนะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับ อันนี้จริงๆแล้วคือฮานอยปกตินะครับ ปกตินะครับ ย้ำว่าปกตินะครับ แต่สามารถนำไปเล่นเป็นเฉพาะกิจก็ได้พิเศษก็ได้นะครับ ก็วิธีเล่นนะครับ ก็สมมุติว่าวันนี้ได้เด่น 0 กับ 2 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปเอา 0 เอา 2 นะครับ หรือเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ไปเล่นนะครับ เล่นเฉพาะกิจนะครับรูดวิ่งหรือตามสะดวกเลยนะครับ ตามเทคนิคของแต่ละท่านเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาไปเล่นเฉพาะกิจเฉพาะกิจเข้านะครับ ก็หยุดเลยนะครับ ไม่ต้องไปเล่นปกติด้วยนะครับ ก็เอาแค่วันละอย่างก็พอนะครับ ไม่ต้องทุกอย่างนะครับ แต่ ถ้าเกิดเฉพาะกิจหลุดนะครับก็เอาไปทบพิเศษนะครับ แต่ที่ดูมานะครับ ก็ไม่เกิน2ตัวนี้นะครับที่จะต้องมานะครับไม่เกินพิเศษเฉพาะกิจแล้วก็พิเศษนะครับไม่เกิน2ตัวนี้นะครับบางวันแทบไม่ต้องเล่นปกติเลยนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับจะได้ตัวนะครับตัวจับคู่เหมือนเดิมนะครับ7 8 9นะครับ0 1นะครับ7 8 9 0 1นี้นะครับก็เหมือนทุกคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปจับ นะครับเอาไปจับคู่นะครับ จับคู่นะครับกับตัวเด่นของเรานะครับตัวเด่นของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีทั้งสูตรใหม่และสูตรเก่านะครับใครชอบตัวไหนนะครับก็สามารถนำไป ดูได้นะครับใครชอบสูตรเก่าที่ว่าเดินดีก็เอาไปได้นะครับตามที่บอกนะครับคลิปเมื่อวานนะครับ ก็ วันที่นะครับวันที่7นะครับอันนี้ดูมาว่าวันที่7นะครับเราได้เด่น4และเด่น5นะมันหลุดนะครับ แล้วเมื่อวานผมก็บอกว่ามันต้องมี4และ5แน่เพราะว่ามันย้อนนะครับมันก็มาเลข5นะครับ แล้วก็สูตรเก่าเราจะเป็นเลข7นะครับ เมื่อวานที่ลงไปนะเป็น6กับ7นะครับก็จะเข้า75นะครับก็ลองจับกันได้นะครับก็ ลองสังเกตดูกันได้นะเพราะว่าบางทีหวย มันชอบย้อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรเก่านะครับสูตรเก่าได้เด่น8นะครับแล้วก็เด่น9นะครับสำหรับสูตรเก่านะครับ ให้เป็นกอไก่นะครับสำหรับสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่เราได้นะครับได้7นะครับ7และ8นะครับ เลข7นะครับอันนี้เลข7ได้7และ8นะครับสูตรเก่าได้8 9ใหม่7 8นะครับแต่ตอนนี้นะครับคิดว่า นะครับ มันยังไหลค่อนข้างที่จะดีนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวันนี้จะมี4กับ3มาอีกหรือเปล่านะเพราะว่า มันก็ย้อนดีนะครับไม่แน่อาจจะเป็น8กับ9นะครับถ้าเกิดสูตรเก่าของเรานะครับ คือตามที่บอกนะครับสูตรเก่ามันชอบย้อนนะครับก็อันนี้คือสูตรเก่าของวันนี้นะครับวันที่9ไม่แน่สูตรเก่าอาจจะมาก็ได้นะเพราะว่ามันอาจจะย้อนแต่แล้วก็มันก็ตรงกันที่8เหมือนกันนะครับหรือตามที่ชอบเลยนะครับก็มาดูจับคู่กันนะครับ จับคู่นะครับได้นะครับ อันนี้ตอนนี้คือเดินสูตรใหม่นะครับก็จะเอา เน้นไปที่สูตรใหม่นะครับให้ดูสูตรใหม่นะครับเพราะว่าสูตรใหม่นี้ปรับมาล่าสุดนะครับ โอเคนะครับได้78นะครับ79 70 71นะครับ อันนี้71นะครับแล้วก็8นะครับ89นะครับ80นะครับ81นะครับ ก็เลขนะครับวันนี้ก็น่าเล่นนะเพราะว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็สำหรับใครนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับก็พี่วาสนานะครับก็ทักกันเข้ามานะครับคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ทักทายกันนะครับ สำหรับพี่วาสนาเขาน่าจะชอบสูตรเก่านะครับก็สูตรเก่าของเราวันนี้ก็จะได้8กับ9นะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ แต่เลยนะเพราะว่าทุกหวยนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับเราก็ไม่รู้นะว่าจะมาตัวไหนนะครับ แต่วันนี้นะครับ ทั้งสูตรใหม่และสูตรเก่านะครับ เลข8นะครับชนกันนะครับก็น่าจะ น่าเล่นอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ตัวจับคู่นะครับตัววินนะครับพวกกันในกรอบนี้นะครับก็น้อยด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงกันแล้วกันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรที่ผมชอบตอนนี้นะครับก็สูตรที่เดินให้ไหมนะครับจะเป็นสูตรใหม่นะครับได้เด่น7และเด่น8นะครับ โอเคนะสำหรับใครชอบตัวไหนนะครับสูตรเก่าหรือสูตรใหม่นะครับก็เอาไปเลือกเล่นกันได้นะครับวันนี้ชน8นะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหวยลาวนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับผมนะครับก็ฟันไปที่สูตรใหม่นะครับเด่น7และเด่น8นะครับใครชอบตัวไหนก็สามารถเลือกเล่นกันได้นะครับก็ ไม่ห้ามกันอยู่แล้วนะครับแต่ผมชอบ7และ8นะครับสูตรใหม่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ